มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพา รวย เจ้า
จริงแล้วพูดถึงแรงบันดาลใจก็เกิดขึ้นได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ อย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่ดิฉันจะพาไปต่อจากนี้เนี่ยนะคะ เกิดจากแรงบันดาลใจที่เจ้าของเองเนี่ยไปเจอเมืองเมืองหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่ติดหนึ่งในสิบเมืองโรแมนติกที่สุดของโลก
ค่ะ
แล้วก็เลยจะเอาความประทับใจเหล่านั้นกลับมาสร้างที่เมืองไทยแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะคะ อยู่ที่พัทยาแต่ว่าเป็นชนบทฝรั่งเศสอยู่ที่นั่นนะคะ จะสวยขนาดไหนไปกันที่มิโมซาเลยค่ะ
ค่ะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันไปที่นี่มาค่ะ เมืองกอร์มาเป็นชนบทเล็กๆในฝรั่งเศสติดหนึ่งในสิบของเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลกสวยไหมคะ
สวยสวย
แต่นี่แหละค่ะ เมืองกอร์มานั้นถูกโคลนนิ่งมาไว้ที่ชลบุรีแล้วค่ะเนื้อที่กว่าห้าสิบ
เรามีหมด
ไร่นะคะ ในรูปแบบของแหล่งช้อปปิ้ง กินเดินเล่น เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ สไตล์ชิลๆแบบนี้นะคะ ไปพร้อมกับท่านผอทททสำนักงานพัทยาค่ะผออรรถพลวรรณกิจ และนี่คือคุณนิกกี้ค่ะ เป็นเจ้าของโครงการมิโมซามิโมซาเนี่ยเป็นภาษาอิตาลีนะคะ แปลว่าความรักความสุขและก็สนุกสนาน ซึ่งมันก็ตรงกับที่นี่เลยค่ะ ก็เป็นคอนเซปต์ที่คุณนิกกี้จิรโชติแก้วเสถียรเจ้าของโครงการวางเอาไว้ ต้องบอกว่าด้วยสีสันตระการตาแบบนี้คือถ้าไปเมืองกอมาก็บอกว่าตะเดะเลยนะเหมือนเป๊ะมากๆเลยค่ะ
เหมือนแบบนี้เลยเหมือนเลย
ก็เป็นศิลปะที่ผสมผสานกันระหว่างฝรั่งเศสเยอรมันด้วยเพราะว่ากอมาเนี่ยเป็นเขาบอกว่าอยู่พรมแดนระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมัน เพราะฉะนั้นศิลปะมันก็จะเป็นสองประเทศนี้ผสมผสานกัน และที่สำคัญที่ดิฉันชอบอีกอย่างหนึ่งคือว่าคุณเดินไปเถอะทุกร้านเนี่ยเป็นของเป็นร้านของคน local หมดเลยเขาไม่เอา inter brand มาลงเลย
คนท้องถิ่นนะ
เพราะว่าหนึ่งก็คือจะช่วยสนับสนุนคนท้องถิ่นด้วย
ดีดี
น่ารักมาก ๆ ค่ะ หรือถ้าเป็นอาหารแบบฝรั่งเศสก็จะเป็นฝรั่งเศสแท้อิตาเลียนแท้ และนี่คืออะไรเมื่อสักครู่คงจะเห็น คือที่นี่ต้องบอกว่าเป็นที่ที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะนอกจากจะช้อปปิ้งแล้วเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณนิกกี้ก็เลยจัดเต็มค่ะ ก็ให้บรรดา
เลิศนะ
เนี่ยค่ะ
สา
เราสาวเหล่านี้แต่งชุดแบบนี้ทุกวัน
ว
เจ้าหญิงเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
หญิงคุณสมาพรไปเที่ยวก็ใส่ชุดนี้ไปนะ
เหมือนกับฝรั่งเศสไง เหมือนฝรั่งเศสเหมือนฝรั่งเศส
อันนี้เป็นชุดอยู่บ้านธรรมดา
อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเจอสาวๆเหล่านี้ถ่ายรูปกับเขาได้ น่ารักมากๆ มันเป็นการเสริมเพิ่มสีสันแล้วก็บรรยากาศด้วยเติมเต็มให้มันมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ
เก๋นะ
นอกจากสถานที่สวยนะมีแหล่งช้อปปิ้งมีสาวๆแบบนี้แล้วนี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นค่ะน้ำพุน้ำพุดนตรี แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยน้ำพุเหล่านี้จะมีแสงสีมาประกอบด้วย ก็บอกว่าน่าจะเป็นที่เดียวในเมืองไทยด้วยนะคะต้องบอกให้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนี่ยมาสร้างน้ำพุกันแห่งนี้เลยหนึ่งทุ่มและสองทุ่มครึ่งของทุกวันชมความสวยงามของน้ำพุได้ มิโมซาแห่งนี้เปิดเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่เองนับไปก็ประมาณไม่กี่ไม่กี่เดือนเองนะคะ
เพิ่งเปิดเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณนิกกี้บอกว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ครบสมบูรณ์ อีกไม่นานค่ะจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโซนโรงภาพยนตร์สวนสนุกนะคะแล้วก็มีโรงแรมเป็น boutique hotel ด้วย นี่ก็จะรอในอีกเออประมาณสักเดือน สอง เดือนก็น่าจะเต็มครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่แหละค่ะฝรั่งเศสเมืองกอมายกเอามาไว้ที่พัทยากับมิโมซานะคะ ใครอยากจะไปถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ชมบรรยากาศชิลๆแบบนี้ หลายคนสงสัยแล้วว่าอยู่ตรงไหน ง่ายมากอยู่ริมถนน เอาเป็นว่าอยู่ตรงข้ามกับโรงแรม
ค่ะ
Ambassador City จอมเทียนอ๋อเลย
อ๋อไม่ไกล
ทุกคนอ๋อเลย อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มไม่เว้นวันหยุดค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สอง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง แปดถึงเก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ ทางผอทททสำนักงานพัทยาด้วยค่ะผออรรถพลวรรณกิจที่ก็พาดิฉันไปที่มิโมซาแล้วก็ขอบคุณพี่สมบูรณ์เหลืองสะอาดผู้สื่อข่าวของเราด้วยค่ะ
ค่ะแม่อยากจะเอาขนมเข่งไปขายที่มิโมซา